คริปโต เทส สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาบิตคอยน์พุ่งทะลุ สี่หมื่นสามพัน ดอลลาร์อย่างรุนแรงหลังร่วงแตะระดับ สี่หมื่น ดอลลาร์ ราคาบิตคอยน์ดูเหมือนนะว่าราคาบิตคอยน์นั้นกำลังสับขาลงนักเทรดให้งุนงงอย่างมากในวันนี้ เมื่อก่อนหน้านี้ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาของมันได้ร่วงลงไปแตะจุดต่ำสุดในรอบวันนี้ที่ระดับ สี่หมื่น ดอลลาร์ก่อนที่จะมีการฟื้นตัวขึ้นมาอย่างมาก กราฟ บี ที ซี ยู เอส ดี เผยให้เห็นว่าราคาของบิตคอยน์นั้นได้พุ่งขึ้นแตะ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์อย่างรุนแรงในวันนี้โดยเกิดขึ้นหลังจากที่มันร่วงลงแตะจุดต่ำสุดที่ สี่หมื่นแปดร้อยแปด ดอลลาร์ การเคลื่อนไหวของราคาที่ผันผวนนี้บ่งบอกว่าแรงขายนั้นได้จบลงไปแล้ว และพอหลังจากนั้นนักเทรดก็แห่เข้าซื้อเหรียญคริปโตกันอย่างคับคั่ง ซึ่งถือเป็นภาพที่คุ้นเคยกันดี ก่อนหน้านี้เราได้เห็นการร่วงลงของราคาบิตคอยน์ลงมาที่ระดับ สี่หมื่น ดอลลาร์เมื่อสองวันก่อนโดยเกิดขึ้นหลังจากที่รัฐบาลจีนได้ออกมาประกาศจุดยืนของพวกเขาเกี่ยวกับ Cryptocurrency อีกครั้งว่ามีสถานะผิดกฎหมายและห้ามทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนเหรียญคริปโตทุกชนิด ด้วยความกลัวดังกล่าวส่งผลทำให้เกิดการเทขายในตลาดอย่างรุนแรง และหลังจากนั้นราคาก็เด้งขึ้นในแบบที่เราเห็นในอีกสองวันให้หลัง ผู้เชี่ยวชาญอย่างนายโรเบิร์ต คิโยซากิ หรือผู้เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกได้ออกมาแสดงความเห็นว่าการแบนคริปโตของจีนนั้นถือเป็นการปูทางไปสู่การออกเหรียญ อี ซี เอ็น วาย หรือหยวนดิจิทัลเป็นของตัวเองซึ่งคาดว่าจะมีการเปิดตัวในเร็วๆนี้ ขอบคุณที่กดติดตาม